คลิปนี้จะบอกเทคนิคเคล็ดลับในการเลี้ยงแหนแดงนะคะ และท้ายคลิปนะคะจะบอกเทคนิคเคล็ดลับในการทำให้น้ำไม่เน่าเสียแล้วก็ไม่ขุ่นนั่นเองนะคะทุกคน อย่าลืมติดตามจนจบคลิปนี้นะคะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ที่เลี้ยงแหนแดงนะคะ อันนี้เลี้ยงยังไง สมมุติว่าซื้อจากพี่ไปแล้ว เขาต้องไปทำยังไงอะคะ
ก็
ครั้งแรกที่ซื้อไปเนี่ย
ซื้อไปแล้วคือเราถ้าเรามีบ่อหรือว่ามีอะไรก็ได้ที่เราสามารถ ไม่ใช้แล้วหรือเป็นที่ที่ใส่น้ำได้
ต้องรองพื้นไหมคะใส่ปุ๋ยอะไรรองพื้นไหม
แหนของเราก็คือถ้าเราจะเลี้ยงเราต้องมีข้างล่างต้องเป็นดินครับ มีดินกับ คล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรฝุ่นขี้วัวขี้ควายนิดนึงครับ
อ๋อ อ๋อเขาถึงจะโต
ให้เขา แค่คงจะโตนะครับ ถ้าเราเอาไปปล่อยลงน้ำเลยโดยที่ไม่มีอาหารเขาจะตายนะครับ
อืม โอ้เขาจะแดงๆนั่นคือไม่มีสารอาหาร
เขาจะแดงครับ อันนี้ชื่อ ครับ คือไม่มีสารอาหารครับแต่ถ้าเขา
อ๋อ
มีสารอาหารก็จะเป็นสีเขียวนะครับในแดง
ใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมอันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะใครที่ซื้อไปแล้ว ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะแค่มีกล่องโฟมมีกระมังเก่าๆที่ไม่รั่วเนาะสามารถเลี้ยงได้เพียงแค่คุณเอาดินลงไปแล้วก็ใส่ขี้วัวขี้หมูได้ไหมคะ ขี้หมูขี้แพะ
คือใส่เป็นปุ๋ยคอกครับคือจะเป็นที่อะไรก็ได้เป็นปุ๋ยคอกครับ
ขี้อะไรก็ได้ค่ะทุกคน นี่เลยนี่อันนี้ก็แตกทุกคนนี่ ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้แต่ที่จริงใส่น้ำได้เห็นไหม
ครับมันแตกหมดแล้ว
แตกแล้วด้วยนี่เลย
เราเก็บมาวาง
เก็บมาวางได้นะคะใครที่มีเนาะหรือว่ารั่ว
รั่วเราก็ลองผ้า
ใส่แบบนี้ ผ้าสีดำๆทุกคน
ลองผ้าให้เขาอยู่ได้
เนี่ย นี่ค่ะ
ต่างรั่ว
อย่าให้น้ำมันรั่วก็พอนี่เลยแค่นี้ก็ใช้ได้นะคะใครที่คิดอยากจะเลี้ยง แล้วแหนแดงมีประโยชน์อะไรบ้างคะ หมายถึงสารอาหารนะคะ
มีโปรตีนสูงนะครับแหนแดงสูงกว่ากับทุกพืช ก็คือใช้เลี้ยงได้ทั้งหอยทั้ง
เลี้ยงอะไรได้บ้างคะ
เป็ดทั้งไก่ครับ
โอ
หมูได้หมดครับผม
้ เป็ดไก่
ครับทุกอย่างทุก เป็ดไก่หมูที่เขาเลี้ยงนี่คือกินหมด
โอ้ค่ะ
ลดต้นทุนด้วยครับโปรตีนสูงครับผม
ทุกคนลดต้นทุน เพราะว่าเอาไปทีนึงนี่ขยายได้เยอะ โลนึงก็เท่าไหร่นะคะ
โลนึง80 บาทครับผม
80 บาททุกคน
ถ้าซื้อ 2 โล 150ครับผม
2 โล 150ไม่แพงทุกคน
มาถ้ามาซื้ออย่างที่หน้าฟาร์มก็จะเหลือ60หรือ70ให้ประมาณนี้
ค่ะอุ้ยราคาเป็นกันเอง
ถ้าเราส่งอยู่80นะครับเพราะว่าเราไม่มีค่าส่งด้วย
แต่วัน ค่ะทุกคน มีค่าส่งถ้ามาเอาหน้าฟาร์มก็ถ้ามาหน้าฟาร์มก็จะดีอย่างพี่เขาก็จะแนะนำนะคะ
ผมแนะนำทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอนเลยสามารถเอาไปเลี้ยงได้ ลดต้นทุนนะสารอาหารเยอะ นี่เลยไม่ได้เลี้ยงแค่หอยนะ มีผักชีไว้กินด้วยปลอดสาร
คือเราน้ำคือตัวนี้เรากินไม่ทัน
เลี้ยงเอาแนวเหรอเนี่ย
<laughs> เรามันเกิดเรามัดไว้
<laughs> ทุกคน เลี้ยงไว้ทำพันธุ์นะคะเนี่ย นี่เลย มัดไว้อย่างนี้โอ้เก๋มากๆอันนี้ทำอะไรคะเป็นขวดๆ
ตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์ครับ
เอาไว้ทำอะไรอะคะ
เอาไว้ลดแหนลดผักผลต้นไม้นี่จะได้มันสวยแล้วก็มันสูง
ลดแหนได้ด้วยทุกคนทำแบบไหนอะคะสมมุติว่า
ครับ
อันนี้ยังไม่ได้เป็นเนาะ
ตัวนี้ยังเพิ่งทำ
<laughs> เพิ่งจะทำ
ตัวนั้นจะเป็น
อันนั้นได้แล้วใส่อะไรบ้างนะคะในนี้
ตัวนี้จะมี ผงชูรส
ชูร
น้ำตาลกะปิกับน้ำปลา ไข่แดงไข่ไก่ครับ
สน้ำตาลกะปิชูรสน้ำตาลกะปิน้ำปลาไข่แดง
ไข่แดง ครับ ครับ แล้วตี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 ครับ
ตีใส่ในน้ำ
ไม่ตีตีเฉพาะเขาก่อนครับ
ตีเฉพาะเขาชูรสใส่เยอะไหม
ใส่สัดส่วนก็อย่างละช้อนอย่างช้อน
อย่างละช้อนทุกคนไข่ไม่ต้องใส่ช้อนหนึ่งนะใส่ทั้งลูกทุกคน
ครับผม ครับ แล้วคนคนคนเข้ากัน
<laughs> แล้วตีนะ แล้ว
เราก็จะได้นี่ครับก็คืออย่างละช้อนเราจะได้ขนาดนี้
อ๋อแล้วก็เติมน้ำเข้าไป
เราก็จะมา เติมเราตีก่อนเราก็มาตักใส่อันละช้อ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 น
อ๋อ
แล้วก็จะมีหัวเชื้อตัวนี้ที่เราทำไว้นานแล้วนี่ที่มันแดงแล้วเราก็ใส่ลงไปประมาณสัก3 ช้อนนะครับ3 ช้อนใช้แก้วเล็ก
ค่ะ
ใส่ลงไปในนั้นแล้วก็ใส่น้ำเขย่า ตั้งไว้
อ๋อก็ตั้งไว้เลยอ๋อ
ครับ ตั้งตากแดดไว้เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนสี
คือเราทำตัวแม่ขึ้นมาก่อนก็ได้เสร็จแล้วเราเอาตัวนี้มาผสมกับไอ้ที่
ครับผม ผสมครับผม
ไข่ผงชูรสกะปิอะไรของคุณเนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็ตักเข้าไป3
แล้วก็จะ
ช้อนเนาะ
ปรับสีไปเรื่อยครับสีก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆ
ตัก3 ช้อนเสร็จแล้วเติมน้ำให้เต็มเขย่าตั้งตากแดดไว้อย่างนี้เอาไว้ลดแหน ทุกคนแหนนี่เลย อันนี้ สำหรับใครที่มีพื้นที่
พื้นที่ไม่มาก ข้างบ้าน หรือว่าครึ่งงานหนึ่งงาน ไม่ถึงงานก็สามารถเลี้ยงได้นะคะทุกคน และนี่น้องเขากำลัง ตักแหนแดงนะคะ เพื่อที่จะจำหน่าย หรือว่าใครที่นำไปเลี้ยงแล้วไม่รู้ว่าจะตักยังไงก็สามารถดูน้องเขาได้นะคะ อันนี้ เอาไป ให้หอยก็ได้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้หมดเลยนะคะ ได้ยินว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแล้ว ไข่ที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะอ้วนน่าดูเลยนะคะ มาดูอุปกรณ์ในการเลี้ยงแหนแดงเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้ายางสีดำแล้วก็ผ้ายางสีขาว เพื่อนๆสามารถนำสีอะไรก็ได้ ที่สามารถรองน้ำไม่รั่วนั่นเองนะคะ ทุกคนหลักการคือไม่รั่ว ไม่ต้องเน้นว่าสีอะไรนะคะ สามารถรองน้ำได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ด้วยวิธีการนำไม้ไผ่ตอกเป็นเสาเพื่อที่ จะมัดขึงไม้ไผ่อีกอันที่จะทำเป็นราวนะคะมัดให้แน่นเสร็จแล้วนำผ้ายางที่ได้มาเนี่ยนะคะ ปูลงไปแล้วมัดใส่กับ ไม้ไผ่ที่ตอกไว้นั่นเองนะคะ แบบนี้ที่เห็นนี้เลยนะคะ มาดูเรื่องหลังคากันบ้างนะคะทุกคน นี่พี่เขาก็ใช้เป็นสแลนนะคะทุกคน ตั้งเสาด้วยไม้ไผ่ ใครมีไม้ไผ่ มีท่อ PVC มีเหล็ก สามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ขอเพียงว่าสามารถตั้งได้และมุงสแลนได้ สแลนนี้พี่เขาจะใช้ 50% นะคะทุกคน เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมต้องกางสแลนด้วย เพราะว่าแหนแดงของเราเนี่ยเขาไม่ได้ชอบแดดแรงๆนะคะ เขาชอบแดดแบบรำไรนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็ควรที่จะมุงสแลนในพื้นที่ที่เป็นที่โล่ง หรือพื้นที่ที่เป็น ครึ่งหนึ่งร่มเหลือครึ่งหนึ่งแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่น ช่วงเช้ามีแดด แต่ว่าช่วงบ่ายร่มอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้ แต่ทางกลับกันนะคะ ช่วงบ่ายมีแดด แต่ช่วงเช้าร่ม ไม่ถือว่าโอเค ไม่โอเคเลยนะคะทุกคน ควรที่จะมีสแลนนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายกับช่วงเช้านี่แดดแตกต่างกัน ช่วงเช้าแดดจะอ่อนกว่า ส่วนช่วงบ่ายแดดจะแรงนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถปลูกได้ที่นอกเหนือจากการใช้ผ้ายางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกะละมังกล่องโฟมเนาะ หม้อหุงข้าวเก่าก็ยังใช้ได้นะคะทุกคน อ่างอาบน้ำลูกเนาะที่มันพังแล้วนะคะ หรือว่าเก่ามากๆแล้ว สามารถมาดัดแปลงได้เพียงแค่ว่าให้สามารถรองน้ำได้ หรือว่าแต่ก็ยังสามารถทำได้นะ เพียงแค่เอาผ้ายางสีอะไรก็ได้นะคะ รองนะคะ นี่ป้าอ้วนก็จะพาเดินมาตรงหลังบ้านนะคะทุกคน ก็จะทำเป็นบ่อๆแบบนี้นะคะ ดังนั้นเวลาเราจะเลี้ยงหอยนะ เลี้ยงหอยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ย ทำแหนแดงไว้เนี่ย ทุกคนให้ทำไว้เยอะๆเลย เหลือที่เลี้ยงสัตว์ของเราเนี่ย เราสามารถขายเป็นเงินได้นะคะ อันนี้เป็น บ่อที่เตรียมที่จะเลี้ยงแหนแดงนะคะ อันนี้เป็นกรณีที่ ได้ทำการเลี้ยงไปสักพักแล้วนะคะ ได้ตักออกจนหมดแล้วนะคะ แหนแดงของเราเนี่ยนะ เราก็จะตากน้ำไว้แบบนี้นะคะ ให้โดนแดดนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะคะ ใช้เวลาตากแบบนี้2วันนะคะ พอถึง2วันเราก็จะนำ ขี้โคลนนำปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็ประเภทอะไรก็ได้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนำแหนแดงมาเลี้ยงได้ตามปกติเลยนะคะ
เป็นลูกหอยทองที่เอามาปล่อยไว้
อ๋อ
ค่ะ ตัวเล็กๆใช่ค่ะใช่ฟางจะช่วยบำบัดน้ำนะคะฟางมีข้อดีก็คือช่วย
ฟางจะช่วยให้น้ำใสเหรอคะ อ๋อ ฟางข้าว
เวลาแบบน้ำมีกลิ่นน้ำเหม็นอย่างเงี้ยค่ะเอาฟางใส่ลงไปเขาจะเป็นใสแต่ว่าจะใส่ออกแบบสี เหลืองๆหน่อยก็จะเป็นสีฟางอะค่ะน้ำจะเป็นใสสีฟางน้ำจะไม่เหม็นจะไม่เน่าถ้าเราเอาฟางใส่ลงไปด้วย
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ ใส่ ล่างเนาะใช่ค่ะ
อุ๊ยลูกหอยเต็มเลย
ใช่ค่ะลูกหอยจะอยู่รากผักตบ
โอ้เต็มเลยอ้วนค่ะลูกหอยเขาจะอยู่ที่รากผักตบ
อ๋อดีจัง
นี่ค่ะทุกคน อันนี้หอยสีทองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่ตรงใบนี้
โอ้โห อ๋อนี่
นี่ค่ะ
อันนี้ปล่อยแบบธรรมชาติไปเลย
ใช่ค่ะอันนี้ปล่อยแบบธรรมชาติอันนี้คือเลียนแบบธรรมชาติให้เขาจริงๆถ้าเป็นบ่อแบบนี้เราจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนน้ำแบบนี้ค่ะบ่อนี้เราจะใส่ดินแล้วก็ใส่ฟางลงไปที่ก้นบ่อก็คือแบบเลียนแบบน้ำที่ทุ่งนาเลียนแบบธรรมชาติคือเราจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องน้ำเสียน้ำเน่า
อ๋อ อ๋อ
แหนเอามาปล่อยก็สวย เล็กๆเขาจะเกาะอะไรตรงนี้ ใบไม้หล่นลงไปเขาก็เกาะ
นี่เป็นหอยเชอรี่สีทองนะคะ เป็นลูกอ่อนนะคะ จับในก้านทูนนะคะทุกคน ดังนั้นก้านทูนก็เป็นอาหารหนึ่งชนิดนะคะ ที่หอยเชอรี่สีทองชอบนั่นเองค่ะ สรุปในการเลี้ยงแหนแดงนะคะ ทุกคนต้องเตรียมไม่ว่าจะเป็นโครงหลังคา เตรียมอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นพยางเตรียมไว้ให้พร้อม กะละมังนะคะ เสร็จแล้วรองน้ำไว้สัก 2-3 วันก็ยังดีนะคะทุกคน เสร็จแล้วนำขี้โคลนนำปุ๋ยคอกลงไว้รอเลยนะคะ ค่อยสั่งแหนแดงมานะคะ พอได้แหนแดงแล้ว เราก็จะนำลงมาปล่อยทันทีเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาติดเร็วนั่นเองนะคะ ช่วงระหว่างที่ปลูกนะคะ ได้สัก1อาทิตย์เราก็ น้ำปุ๋ยสังเคราะห์แสงของเราเนี่ยใส่ไปสักแก้ว2แก้วต่อน้ำ1บัวนะคะ หรือว่าน้ำ10ลิตรนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะรดแหนแดงของเราให้เขียวงามๆแบบนี้นะคะ และประโยชน์หลักๆของแหนแดงก็คือเขาจะให้โปรตีนสูง ดังนั้นมีความจำเป็นต่อการเลี้ยงหอยนะคะทุกคน มีแคลเซียมสูงด้วยนะคะ แถมยังช่วยให้ ประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้หมดเลยนะคะทุกคน ทำให้ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยอ้วนหมดเลย โดยเฉพาะไข่ไก่นี่ได้ฟองใหญ่ๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปป้าอ้วนก่อนใครนะคะ ขอขอบพระคุณที่เพื่อนๆรับชมจนจบคลิปนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ